อยากกินแบบนี้มาโดนแล้ว หนูน่ากลัวปะ <laughs> ผ่านด้ามมาเจ้าของเลือดไหล อื้อหือ อืม อืม ทำแบบเกาหลี สวัสดีจ้า วันนี้หนูนาจะพามากิน เขาเรียกว่าอะไรวะ หนูนาอยากกินใส่ชีสแต่เพื่อนๆ อันนี้แอบชิมไปคำหนึ่งก่อน หนูนาย่างหมูไว้แล้วเรียบร้อย อันนี้หมูสามชั้นเด้อจ้ะ ปิดแก๊สแล้ว ย่างเฮ็ดย่างอะไรเซตเรียบร้อย แล้วก็มีผักเครื่องเคียงอยู่ข้างๆเด้อจ้ะ นี่ผัก อยากกิน อยากกินแฮง มา เราเปิดแก๊สเลยอันดับแรก อยากกินชีสแบบจุ๊ๆนะ ชีสแบบจุใจไปเลยแม่ อืม ใส่ลงไป โอ้โอ้ my god มันฮ้อนมาก <laughs> แล้วเดด้ามมาทางนี้ด้วยนะ โอ้ยงง คืองงค่ะ ต้องระมัดระวังด้วยนะ อื้อหือ หนูนาลองกระทะใหม่ด้วยแหละเพื่อนๆ กระทะนี่มันเป็น แต่หนูยังไม่โอเคเท่าไหร่ ก็คือเหมือนเหมือนเหมือนจะอยากตีดอยู่ แล้วก็ใส่เฮดไปด้วยอะ โต๊ะมันอาจจะโยกนิดนึง อยากกินกุ้ง กุ้งไม่มา นี่เพื่อนๆ มือเลอะเลย เป็นเขาทำแต่อยากอยากกินกุ้ง อันนี้เชิงเชิงแบบว่ายังไงนะ มันดีดปั้งปั้งปั้งอะ <laughs> ย่างเฮดย่างอะไรเรียบร้อยแล้วเด้อ เราก็ใส่ชีสไป เร่งแก๊สก่อน น่ากินมากเพื่อนๆ ลองดูว่ามันตีกระทะไหม แต่มันก็ ตีดอยู่แหละ คิดว่านะ ชีสกำลังได้ที่ค่ะเพื่อนๆ โอ้นี่ อันดูนะเดี๋ยวหนูนาปิดแก๊สเลย เดี๋ยวมันจะ อันนั้นไปแข็งตัวไป มาเพื่อนๆ ชิมเลย น้ำจิ้ม อยากกินแบบนี้มาโดนแล้ว หนูน่ากลัวปะ <laughs> ผ่านด้ามมาเจ้าของเงือดไหล อื้อหือ คือดี เฮ็ด หนูนาอยากกินกุ้งมากกว่าหมูนะ บอกตรงๆ ใส่พริก ไม่นั่นหรอก หอมใหญ่ ทุกทีกินหมูกระทะ มันจะแบบ อืม อื้อหือ อืม กระทะเขาเก็บความร้อนได้นาน มันจะดีตรงที่ว่า ชีสเขายังแบบ ยังโอเคอยู่ แบบสุดยอด อืม อืม อืมเพื่อนๆ สุดติ่ง บอกเลย มาเด้อเยี่ยมเยี่ยม ทำแบบเกาหลี อืม อืม สุดยอดเลยว่ะ เพื่อนๆเอ้ยมาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ ใส่พริกหนูนาตำพริกใส่น้ำจิ้มพริกกระเทียม อืม มันจะกินหลายเพื่อนๆมาสิอ้วน พอเป็นพิธีเนาะ มันสิอ้วนแท้ๆเด้ หมูหนูนาจะไม่แน่นเท่าไหร่ อืม เฮ็ดนี่เลิศบอกเลย เราต้องขูดชีสมาทางนี้อย่าให้มันตกไปทางน้ำมันหนูนาตะแคงมันไม่มี โอ้ กินชีสก็แน่นอยู่เด้อพี่น้อง หมูออกหนูนาจะไม่กินหมูละ ปิดแก๊ส กระทะคือดีตรงที่ว่าเขาร่อนนานเพื่อนๆ เปิดแอร์นะ แต่ทำไมเหงื่อแตกแอบงง <laughs> มาเด้อ สุดยอด คลิปมันจะยาวไปเพื่อนๆ กินตอนเย็นไม่แนะนำ คือจะอ้วนดีวะ คลิปนี้ยาว หนูนาว่าถ้ากุ้งอะ work เลย ใส่พริกกระเทียม บีบมะนาวน้อยนึง อื้อหือ ย่านติดคอ เคี่ยวไปบางทีมันสะ พอคุณพ่อ พอเพื่อน เดี๋ยวหนูนาลุยต่อคลิปมันยาวมากเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูนาเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีจ้า